สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ 31 เดือนกรกฎาคม ปี 2568 สีเสื้อที่ใส่แล้วรวยคือสีครีมกับสีเหลือง ใส่แล้วสำเร็จ สีส้มกับสีเขียว ใส่แล้วคนรักคนเมตตา สีฟ้ากับสีเทา สีกาลกินีฉุดดวง คือสีดำกับสีม่วงนะคะ วันนี้เราก็จะมากับคลิป random ตรวจสอบพลังงานของคนที่ toxic แล้วก็คิดลบ หรือว่าเขาอาจจะเป็นคนที่กลั่นแกล้งคุณก็ได้นะคะ จะเป็นกลุ่มสังคมคนที่เขานินทาคุณใส่ร้ายป้ายสีคุณหรือว่าเกลียดคุณไม่ชอบคุณอิจฉาคุณ เขาคนนั้นนะคะ ได้รับพลังงานของความคิดลบ toxic นะเป็นผลต่อดวงชะตาชีวิตของเขาเรื่องอะไรบ้าง เขาจะต้องเจอสถานการณ์แบบไหนนะคะ เดี๋ยวเรามาส่องชีวิตของเขากัน สมบัติพลังงานคุณอนุญาตให้เราเปิดดวงชะตาด้วยการกด subscribe แล้วก็ไลค์แชร์ จูปิเตอร์คนเกิดวันพฤหัส โทรัสราศีพฤษภธาตุดิน วัฒนน้ำมีนกรกฎพิจิก ไฟธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ลิบาราศีตุลธาตุลม วีนัสราศีพฤษภราศีตุล มูลราศีมีนราศีกรกฎนะคะแล้วก็มาราศีเมษราศีพิจิก ตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณ และเขามี 78 2 16 14 24 17 แล้วก็ 23 นะคะ ลัคนาราศีไม่มีไม่โดดเด่นไม่เป็นไร เรามาตรวจสอบพลังงานของคุณก่อนว่า การที่คนคนนี้เขามาคิดลบกับคุณ เพราะชีวิตของคุณเป็นอย่างไรนะคะ มันต้องมีสาเหตุนะ มีที่มาที่ไป พลังงานของคุณในสายตาของคนที่คิดลบแล้วก็ toxic กับคุณนะคะ เพราะตัวของคุณ10เหรียญนะคะ คุณนะอาจจะแต่งงานหรือว่ามีครอบครัวแล้ว อยู่ในตระกูลที่มั่งคั่งร่ำรวยนะคะ ดูมีกินดูมีใช้ดูมีความอบอุ่นนะคะ และพลังงานของคุณความอุดมสมบูรณ์ของคุณ ความมั่งคั่งความสำเร็จของคุณทำให้คนที่เขาคิดลบกับคุณ toxic เนี่ยเขาเสียดายคุณนะคะ ณ ตอนนี้เวลานี้ไม่ว่าคุณจะมีภรรยาหรือว่าไม่มีภรรยาจะมีสามีหรือว่าไม่มีสามี คุณจะอยู่กับใครก็ได้ แต่สิ่งที่เขาเห็นก็คือเขาเห็นว่าคุณมีความเพียบพร้อมอุดมสมบูรณ์มีเงินมีทองมีกินมีใช้อยู่กับครอบครัวอย่างมีความสุขจนทำให้คนคนนี้เสียดายเสียดายวันเวลา ที่เคยห่วงห่วงนะคะ นี่คือพลังงานของความเสียดาย5ถ้วย นะเสียดายที่คุณไม่ได้อยู่ตรงนั้นแล้ว เสียดายที่เขาไม่สามารถจะกลับมาหาคุณได้อีกแล้ว เพราะ เขา อาจจะคิดว่าไปเลือกสิ่งที่ดีกว่า ไปเลือกคนที่ดีกว่า ไปเลือกความสัมพันธ์ที่คิดว่าใช่กว่านะคะ มันก็เลยเป็นเหตุปัจจัยที่ทำให้ ผิดหวังนะคะ เพราะว่าสิ่งที่เขาเลือกมันไม่ได้ทำให้เขาสมหวังหรือว่ามีความสุขใดเขาต้องเหนื่อย เขาต้องพยายามนะคะ กับการที่ต้อง ระงับสติอารมณ์ยับยั้งความคิดความรู้สึกนะคะ แล้วเขาก็ต้องไปรับผิดชอบบางสิ่งบางอย่างนะคะ เขาอยากจะร่ำรวย เขาอยากจะประสบความสำเร็จ เขาอยากจะมีเงินมีกินมีใช้ แต่เมื่อเขามาส่องนะส่องโซเชียลของคุณ เขาเห็นว่าชีวิตของคุณเนี่ยมีวิวัฒนาการนะ มีความเจริญก้าวหน้า มีในสิ่งที่คุณเหมือนกับเปลี่ยนแปลงไปแล้วอะนะคะ8คทาเนี่ยคือเหมือนกับว่าเขาเห็นบางสิ่งบางอย่างที่คุณเนี่ยเปลี่ยนไปจากเดิมนะ ชีวิตที่มันดีกว่าเดิม มีความสุขมากกว่าเดิม และทำให้เขาเสียดาย เพราะว่าเขาไปเลือกคนอื่นไง เขาไปเลือกความสัมพันธ์อื่น แล้วเขาก็มาส่องดูชีวิตคุณ แล้วเขาก็คิดว่าทำไมคนที่มีความสุขอยู่กับคุณ ทำไมถึงไม่ใช่เขาล่ะ และตอนนี้เขาก็เหนื่อยนะคะ เขาก็พยายามเก็บอาการเก็บความรู้สึกนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่าพยายามที่จะเหมือนกับไม่แสดงออกพฤติกรรมใดๆนะ เพราะว่าคุณก็ไม่ได้อยู่ตรงนั้นแล้ว คุณไม่ได้รู้สึกอยากจะมีเขาในชีวิตแล้ว หรือว่าชีวิตของคุณก็มีความสุขมากแล้ว แม้จะไม่มีเขาอยู่ก็ตาม เพราะตัวของคุณเนี่ยน่าจะเป็นคนที่เคยมอบความรัก เคยมอบความสุขหรือว่าความรู้สึกดีๆให้กับเขา คุณเป็นคนอ่อนโยนจิตใจดีมีเมตตานะ ชอบช่วยเหลือชอบทำบุญมีน้ำจิตน้ำใจกับเขามาตลอด แต่ณตอนนี้เวลานี้ชีวิตของคุณมีความสุขมากๆ ไม่มีเขาอยู่ แต่คุณก็มีความสุขได้ นี่คือนะภาพลักษณ์ความสุข ความเต็มเปี่ยมไปด้วยความอุดมสมบูรณ์นะ ความเพียบพร้อมนะ ความมีความมั่นคงในเรื่องของการเงินนะคะ และความสุขที่ทำให้คนคนนี้รู้สึกเสียดาย ที่ตรงนั้นไม่มีเขาอยู่กับคุณ นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า พลังงานของคนคิดลบ toxic เนี่ยนะคะ เขาเห็นความโดดเด่น เห็นความโดดเด่น ความพิเศษนะคะ ความน่าอิจฉา ความที่แบบเขารู้สึกว่าคุณมีมากกว่าเขาเหนือกว่าเขาเนี่ย เป็นเรื่องอะไรนะคะ เรื่องอะไรที่คุณมี แล้วทำให้เขารู้สึกเสียดาย เรื่องอะไรที่คุณมีแล้วทำให้เขารู้สึกเสียดาย เขาเห็นนะคะว่าคุณเนี่ยกว่าที่จะ มีในเรื่องของความ สำเร็จ มีในเรื่องของความสุข ตัวของคุณก็ผ่านอุปสรรคผ่านปัญหามาเยอะเหมือนกันแหละ กว่าที่จะหลุดพ้นเนี่ยนะ แต่ก็ยังไม่วายนะ เพราะว่าปัญหามันมีเข้ามาตลอดในชีวิต แต่คุณก็สามารถที่จะใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขได้ คุณตื่นรู้และคุณเข้าใจสัจธรรมของชีวิตว่านะมนุษย์ทุกคนเนี่ยจะต้องเจอวิบากกรรมจะต้องเจอบททดสอบนะคะ แล้วคุณก็ผ่านมันมาได้นะ คุณตื่นรู้แล้วคุณเข้าใจแล้วคุณก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขได้ บน ความเดือดร้อนบนปัญหานะคะ หรือว่าความ toxic ต่างๆ และตัวของคุณน่าจะเป็นคนที่ เหมือนมีความรัก เหมือนมีความอบอุ่น เหมือนมีความรักที่บริสุทธิ์ จริงใจมอบให้กับทุกคน ฉะนั้นตัวของคุณจึงได้รับความรัก ความจริงใจนะคะ จากสังคมแล้วก็เพื่อนๆ แต่ความรักตรงนั้นเนี่ย คือคุณไม่ได้คาดหวัง คุณไม่ได้คาดหวังความสัมพันธ์ว่าคุณจะต้องไปครอบครอง มันเป็นความรักที่บริสุทธิ์ มันเป็นความรักเหมือนเรือรักกระดาษอะนะคะ ที่มันเหมือนกับว่าคือให้เธอล่องลอยไปตามอิสระเสรี แล้วนะคะ ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขอะคุณไม่ได้คาดหวัง ก็เลยเหมือนกับว่าความรักที่คุณมีให้กับคนอื่น มันเป็นความรักที่บริสุทธิ์ และก็จริงใจไม่ต้องการครอบครอง ไม่ต้องการสิ่งใดๆตอบแทนกลับคืนมา และตัวของคุณอาจจะอยู่ในช่วงของการที่แบบเหมือนคุณ โดดเดี่ยวเดียวดายว้าเหว นะคะ อาจจะเหมือนกับว่าคือไม่มีใครแต่คุณก็อยู่ได้ไง คุณก็ใช้ชีวิตอยู่ได้กับความเหงากับความว่างเปล่า นะคะ อาจจะเป็นวัยเกษียณหรือว่าการที่แบบเหมือนปล่อยวางกับทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะคะ แต่ในสิ่งที่คุณทำก็ยังมีคนที่แบบแอบรักแอบชอบ แอบชื่นชมคุณอยู่นะคะ และเขาก็เห็นว่าตัวของคุณเนี่ยหมกมุ่นอยู่กับภารกิจบางสิ่งบางอย่าง คุณมีความตั้งใจมากๆนะคะ อย่างเช่นในเรื่องของถ้าแบบว่าคุณยังไม่สมบูรณ์แบบเรื่องการเงินการงาน คุณก็ยังหมกมุ่นอยู่กับการทำงาน การหาเงินนะ การเก็บการออมของคุณอยู่ และตัวของคุณนะคะ ไม่ว่าจะเจอปัญหาอุปสรรคต่างๆ คุณก็ยังมีคนที่คอยเคียงข้างคุณปกป้องช่วยเหลือคุณนะคะ และนะคะ พลังงานของคุณเขาก็รู้แหละว่ามนุษย์ทุกคนเนี่ย เจออุปสรรค เจอปัญหา เจอความทุกข์ เจอความลำบาก เจอความเจ็บปวดนะ มาเยอะแยะมากมาย ถูกทำร้ายนะคะ ถูกคดโกง ถูกหักหลัง ถูกทำให้เจ็บปวดเสียอกเสียใจ นะคะเจอเรื่องราวต่างๆแต่คุณก็คือเหมือนกับว่าคือแม้หัวใจของคุณจะบอบช้ำนะแต่คุณก็ผ่านมันมาได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขได้ในรูปแบบของคุณเองรู้จักปล่อยวางนะรู้จักเหมือนกับเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็ตื่นรู้นะแล้วก็เป็นพลังงานของคนที่เหมือนกับเรียกว่าผ่านพ้นอุปสรรคปัญหามาได้แล้วแล้วก็นะคะมีชีวิตที่ดีมีความสุขประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณต้องการนะคะโดยที่คุณไม่ได้ไปพึ่งพาใครไม่ได้เหมือนกับว่า ไปคาดหวังสิ่งใดอะในสิ่งที่คุณทำคือ มันพอใจกับสิ่งที่ตัวเองมีอยู่แล้วได้รับแค่นี้คุณก็พอใจคุณก็มีความสุขแล้วนี่คือสิ่งที่ คนที่ toxic เขาเห็นว่าคุณประสบความสำเร็จนะ เขาก็รู้แหละว่าคุณผ่านอะไรมาเยอะอะนะคะแล้วก็มันเป็นประสบการณ์หลายสิ่งหลายอย่างที่เป็นบททดสอบให้กับคุณนะคะแต่เขาก็ไม่วายที่จะรู้สึก อิจฉาคุณไม่วายที่จะรู้สึกไม่ชอบคุณนะคะเดี๋ยวเรามาดูกัน ว่าความคิดลบๆนะความ toxic ทัศนคติของใครคนนั้น นะคะที่เขาคิดไม่ดีกับคุณหรือแม้กระทั่งนะคะสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเขาเนี่ยมันจะส่งผลทำให้ชีวิตของใครคนนี้นะคะเขาจะต้องเจอเรื่องราวปัญหาอะไรบ้างนะคะมาดูพลังงานของคนที่เขาคิดลบนะคะว่าเขาจะต้องเจออะไรฉะนั้นเราต้องรักษาพลังงานบวกของเราไว้ให้ดีเราพร้อมบวกนะคะเราพร้อมที่จะปะทะ แต่เราจะปะทะในรูปแบบไหนล่ะให้มันมีชั้นเชิงใช่ไหมนะคะเดี๋ยวเราดูกันว่าคนที่เขา toxic คนที่เขามีความคิดลบๆเนี่ยเขาเจอเรื่องราวสถานการณ์ปัญหาอะไรในชีวิตของเขาแล้วทำให้เขารู้สึกแย่กับชีวิตนะคะคิดลบ The Star in Reverse The Star นะเป็นพลังงานของคนที่เหมือนกับพยายามที่อยากจะประสบความสำเร็จ The Star คือเยียวยาความรู้สึกของตัวเองนะคะ The Star คือคนที่มีชื่อเสียงถ้าเป็นหัวตั้งคนที่มีความสุขมีความสำเร็จนะคนที่สามารถ healing เยียวยาความรู้สึกของตัวเองได้รักษาความเจ็บปวดของตัวเองได้ภายในอะนะคะซึ่งมันเป็นความรู้สึกภายในนะคะ คนภายนอกอาจจะไม่เห็นว่า เขาเป็นยังไงเพราะว่าภายนอกเขาแสดงออกมายิ้มแย้มแจ่มใสมีความสุขแต่ภายในของเขาเนี่ย มันยังมีความบอบช้ำอยู่ มันไม่สามารถที่จะ ทำให้มันกลับมาสภาพดีเหมือนเดิมได้อะเพราะว่าเยียวยาความรู้สึกตัวเองไม่ได้ แล้วก็ไม่มีความหวังใดๆเลยแต่ก็ยังคือแบบเหมือนตื่นเช้ามาก็ต้องอาบน้ำไปทำงาน นะคะเพราะว่ามันต้องกินต้องใช้ไง มันก็เลยทำให้เหมือนกับว่าภายในของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะบอบช้ำพอสมควร เพราะว่าเขาไม่สามารถตื่นรู้ได้ เพราะเขาไม่สามารถที่จะเรียกว่าปล่อยวางได้ไงนะคะ ก็ยังมีความที่แบบอยากได้โน่นอยากได้นี่ อยากเป็นอยากเด่นอยากดัง อยากประสบความสำเร็จ อยากมีความสุขแข่งกับคนนั้น แข่งกับคนนี้นะคะ ผิดหวังอกหักเสียใจก็ตรอมตรมอยู่นั่นแหละนะคะ แต่ภายนอกดูเหมือนเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ ดูเหมือนเป็นคนที่แบบมีความสุข ดูเหมือนเป็นคนที่นิ่งสงบรักความสันโดษ แต่การที่เขารักความสันโดษเพราะอะไร เพราะเขาเก็บอาการความคิดความรู้สึกของเขาที่แบบคือถ้ามันมีอะไรมาแหย่เขาอย่างเงี้ยนะคะ มันมีอะไรมายุ่งวุ่นวายกับชีวิตของเขา เขากลัวที่จะระงับสติอารมณ์ไม่ได้ ก็เลยทำให้เหมือนกับว่าเขาก็พยายามที่จะแสดงออกให้คนอื่นเห็นว่าเขามีความสุขนะ แต่จริงแล้วเขาเหนื่อยมากเลย ชีวิตท้อแท้เหนื่อยหน่าย แต่แสดงออกเหมือนไม่มีอะไรนะ ชิลๆนะ แล้วก็เหมือนกับว่าคือ ไม่อยากจะให้คนอื่นเขารู้ด้วยนะคะ สี่ถ้วยสามดาบ ไม่อยากจะให้บุคคลอื่นมารู้เรื่องราวความทุกข์ที่เกิดภายในใจ นะคะ ถ้าแบบคนอื่นมารู้อาจจะเหมือนกับมาแหย่เขา นะคะ มาสร้างความหงุดหงิดให้กับเขา แล้วเขาจะโมโห แล้วเขาก็จะโกรธ นะคะ แล้วเขาจะปะทุออกมาเหมือนภูเขาไฟ ที่มันเหมือนกับมันร้อนระอุ มันมีลาวาร้อนเดือดปุดๆๆอยู่ข้างใน แต่ภายนอกเงียบสงบนะคะ ไม่มีแม้แต่สายลม ที่พัดผ่านเข้ามา เพราะว่า The Hermit นะคะ ระแวดระวังตัวเองอยู่ตลอดเวลา เก็บอาการเก็บความรู้สึกนะ กลัวคนจะมาแหย่ นะ แล้วก็แสดงออกว่าฉันมีความสุขดี ฉันมีเงิน ฉันมีกิน ฉันมีใช้นะ ฉันมีความสุขกับทุกสิ่งทุกอย่าง เดี๋ยวคนอื่นจะมารู้ เดี๋ยวมาแหย่เขา ก็เลยทำให้เขาเหมือนว่า คีปลุกตัวเองหนักมาก นะคะ แต่ภายในคือร้อนมากนะคะ ถ้าวันไหนเนี่ยแบบ เหมือนหงุดหงิดขึ้นมานะคะ มีคนมาแหย่ เฮ้ย ทำไมวันนี้หน้าดำจัง อะไรเงี้ยนะคะ เขาก็จะโมโหขึ้นมาทันทีนะคะ เพราะตอนนี้เขาพยายามที่จะ รักษาสภาพของความแบบความสดใส ความสุขนะคะ ลักษณะภายนอกรูปร่างหน้าตาโปรไฟล์อะไรก็ได้ ที่ทำให้เขาเหมือนกับไม่อยากจะให้คนอื่นมารับรู้นะคะ ว่าภายในใจของเขาความคิดของเขาเนี่ยกำลังคิดอะไรอยู่ กำลังจะเปลี่ยนแปลงอะไรหรือเปล่า หรือว่ากำลังจะทำอะไรหรือเปล่าภายในใจ นะคะ เขาก็เลยเหมือนกับว่า อาจจะปลีกวิเวกด้วยนะคะ อาจจะไปทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง คือแบบชอบไปไหนมาไหนทำอะไรคนเดียวหลบหน้าหลบตาผู้คน นะคะ เพื่อที่จะ ทำอะไรบางสิ่งบางอย่างกับความรู้สึกภายในที่มันร้อนระอุเหมือนภูเขาไฟฟูจีนะคะ แล้วก็ทำให้เขาเหมือนกับว่า คือในสิ่งที่เขาคิดเนี่ยเขาก็คิดอยู่ตลอดเวลานะว่าจะทำยังไงดีล่ะ กับการที่จะทำให้เขาประสบความสำเร็จ หรือว่ามีความสุขหรือว่ามีในสิ่งที่เขาต้องการได้นะคะเขาคิดตลอดนะแต่ก็คือเหมือนกับคนภายนอกอาจจะมองว่าเฮ้ยเขามีทุกสิ่งทุกอย่างนะคะอย่างเช่น เขาอาจจะมีปัญหาการเงินแต่เขา ไม่แสดงออกว่าเขามีปัญหาการเงินเขาก็กินปกติ นะคะก็ใช้จ่ายปกตินะคะเวลาที่เจอกับผู้คนเจอกับสังคม หรือแม้กระทั่งนะการทำงานร่วมกับผู้อื่นก็มีการคีปลุกนะว่าตัวเองเป็นผู้หลักผู้ใหญ่มีความรับผิดชอบ นะคะหรือว่าการใช้ชีวิตกับครอบครัวการโพสต์โซเชียล นะคะก็ดูนิ่งดูสงบ ดูเหมือนกับเป็นคนที่มีความสุขอยู่กับครอบครัวแต่จริงๆแล้วภายในใจเนี่ยมีปัญหาอยู่นะปัญหาครอบครัวปัญหาความรักนะคะที่มันคาราคาซัง นะมันยังไม่ได้ไปไหนเลยนะแล้วก็มันยังไม่ได้แก้ด้วย นะมันก็จบ ก็ไม่ได้นะจะไปเริ่มต้นใหม่ก็ไม่ได้มันก็ยังวนเวียน นะเหมือนกับว่า มี ในเรื่องของความคิดนะคะวนเวียนอยู่แต่เรื่องเดิมๆแก้ไขก็ไม่ได้นะคะพอเหมือนกับสบายใจหน่อย เผลอๆแป๊บเดียวกลับมาคิดเรื่องเดิมอีกแล้วก็เลยทำให้เหมือนกับว่าเขา พฤติกรรมของเขานะอาจจะดูเหมือนกับเฮฮาปาร์ตี้สนุกสนาน แต่สายตาของเขา อาจจะดูเศร้าเสื่องซึมเพราะว่า ตัวของเขามีการรอคอยการหลุดพ้น บางสิ่งบางอย่าง นะคะหลุดพ้นในเรื่องของ ปัญหาการเงิน หลุดพ้นในเรื่องของปัญหาความรัก หลุดพ้นในเรื่องของวิบากกรรมอะไรบางอย่างที่เขา มีความทุกข์อยู่นะคะซึ่งตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของการที่แบบเหมือนรอคอยอะไรบางอย่างรอเงียบๆนะคะแต่ก็คือไม่กระโตกกระตากไม่แสดงออกใดๆ ความคิดลบของเขานะคะยังวนเวียนอยู่ในชีวิตของเขาทำให้ ดวงชะตาชีวิตของเขาเป็นอย่างไร ทุกๆวันนะคะเพราะว่า8เหรียญมันเป็นพฤติกรรม เหมือนเดิมของทุกๆวันที่เขาจะต้องปิดบัง The High Priestess เป็นพลังงานของคนที่ไม่เปิดเผยนะคะ เป็นพลังงานของคนที่คีปลุกความเป็นผู้หลักผู้ใหญ่คีปลุกความเป็น พลังงานของครูบาอาจารย์พลังงานของคนผู้อยู่ในศีลในธรรม ไม่แสดงออกไม่พูด นะคะไม่สนใจเฉยนะคะแล้วก็ไม่ใส่ใจพฤติกรรมสังคมไม่เข้ากลุ่มไม่เข้าพวก ในใจหมกมุ่นอยู่นะคะหมกมุ่นอยู่แต่ ความคิดความรู้สึกเดิมๆจะ move on ก็ลังเลนะคะลังเลสับสน กับสิ่งที่กำลังจะคิด ในสิ่งที่เขาคิดเหมือนมันมีความสัมพันธ์ที่เขาอยู่ นะอย่างเช่นเขามีครอบครัวมีภรรยามีสามีมีคนรัก เขาก็คิดว่าเขาควรที่จะจบกับความสัมพันธ์นี้จริงได้หรือไม่นะคะ จะโสดได้ไหมหรือแม้กระทั่งปัญหาการเงิน เขาขยันทำมาหากินทุกวันเนี่ยทำไมเขาถึง ไม่หมดหนี้หมดสินสักทีทำไมหนี้สินก็ยังอยู่พลุงพลัง เขาอยู่ในสภาวะสังคมเพื่อนฝูงนะคะที่เหมือนกับว่าเหมือนจะมีความสุขเนาะ แต่รู้สึกเพื่อนไม่จริงใจเลย นะคะ นี่คือสิ่งที่เขาแบบมีความวิตกกังวลใจว่าทุกๆคน นะที่อยู่รอบๆตัวเขาสังคมที่อยู่รอบๆตัวเขาไม่น่าไว้ใจอ่ะ เหมือนสังคมที่เขาอยู่เนี่ย เขากลัว ว่าผู้คนเหล่านี้จะมารู้ความจริงกับปัญหาชีวิตของเขานะคะ ความจริงจะเปิดเผยเหมือนเป็นพลังงานของคนที่ แอบไปทำอะไรผิดกฎหมายผิดศีลธรรม นะคะหรือว่าเหมือนกับ โดนข้อหาอะไรบางอย่างเกี่ยวกับกฎหมาย แล้วก็ทำผิดแล้วก็อาจจะถูกหมายศาลอาจจะถูกฟ้องร้องคดีความอาจจะถูกยึดนั่นยึดนี่ไม่เหลืออะไรสักอย่างเงี้ยก็เลยเหมือนกับว่าทำให้เขา หมกมุ่นอยู่แต่ความคิดที่แบบคือ ไม่หลุดพ้นสักที แม้เราจะมีปัญหาการเงินใช่ไหม แล้วก็ประหยัดขยันอดออม นะคะแล้วมีแล้วค่อยไปปิดก็ได้ นะคะคือมันเหมือนกับว่าเราไม่ได้ไปฆ่าใครตุย นะการเป็นหนี้เป็นสินและ เรานะมีปัญหาชีวิตทุกคนทุกคนเคยสร้างเวรสร้างกรรมไว้นะมีวิบากกรรมเป็นของตัวเองในสิ่งที่เราสร้างไว้เนี่ยเราก็ชดใช้เราก็ทยอยชดใช้ไปและเราก็กลับเนื้อกลับตัวกลับใจเป็นคนดีสมัย นะคะทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะหลุดพ้นเองแต่มันมีระยะเวลาของมัน ฉะนั้นนะคะการที่ไปหมกมุ่นอยู่กับเรื่องปัญหาเดิมๆความคิด ทัศนคติลบเดิมๆความ toxic มันไม่สามารถที่จะทำให้เราหลุดพ้นหรือว่าใช้ชีวิตอย่างมีความสุขได้นะคะ ต้องรู้จักปล่อยอะไรบางอย่างที่มันรู้สึกว่ามันคือปัญหาในอดีตไปแล้วอ่ะมันก็ต้องปล่อยไว้ นะคะแล้วก็เริ่มต้นใหม่นะคะแล้วก็อย่ากลับไปทำเหมือนเดิมอีก นี่คือสิ่งที่ควรที่จะคิดแล้วก็ทำ และความคิดลบๆนะคะความ toxic ของคนคนนี้ก็มีผลต่อดวงชะตาของเขา เขานะคะอาจจะ รักชอบใครสักคนหนึ่งแล้วมีความรู้สึกเหมือนอยากจะเริ่มต้นใหม่เหมือนอยากจะมีชีวิตใหม่ หรือแม้กระทั่งในเรื่องของการที่ อยากจะ มีในเรื่องของโอกาสใหม่ๆกับการทำอาชีพกับการทำงานธุรกิจบางสิ่งบางอย่างนะคะอย่างเช่นคนที่เคยผิดพลาดล้มเหลวนะคนที่เคยล้มละลายในชีวิตเนี่ย ก็สามารถเริ่มต้นใหม่ออกงานเปลี่ยนงานย้ายงานก็ นะไปสมัครงานใหม่ได้ นะแล้วก็เริ่มต้นใหม่ได้นะคะแต่ต้องดูด้วยว่าเศรษฐกิจปัจจุบันนี้เป็นยังไงนะคะไม่เหมือนเมื่อก่อนเนาะคือแบบออกปุ๊บหางานได้ปั๊บเลยนะแต่ทุกวันนี้ก็ดูเศรษฐกิจด้วยนะคะวางแผนก่อนที่จะเปลี่ยนอะไรบางสิ่งบางอย่างวางแผนการเงินด้วย นะคะเพราะทุกวันนี้ก็คือแบบ เงินเป็นทุกสิ่งทุกอย่างของชีวิตนะคะถ้ามีปัญหาการเงินเกิดขึ้นเนี่ยลำบากไม่มีใครช่วยเหลือเราได้เพราะคนอื่นเขาก็ลำบากเหมือนกันฉะนั้นการที่ตัวของคุณหรือว่า คนคนนี้เขาอาจจะมีความรู้สึกว่าตัวของคุณเนี่ยมีชีวิตที่ดีมีความสุขเนาะ คุณไม่เห็นจะเจอปัญหาอุปสรรคอะไรเลย แล้วตัวของเขาก็อยากจะเหมือนกับมีความร่ำรวยมีความสำเร็จเหมือนคุณแต่เขาไม่สามารถหลุดพ้นตรงนั้นได้ทุกคนมีปัญหานะ แต่ อยู่ที่ว่านะคะจะใช้ความรู้ความสามารถความเก่งความฉลาดบริหารจัดการชีวิตของตัวเองได้ยังไง นะคะ ในสิ่งที่จะต้องทำปัจจุบันนี้นะคนนี้คือแบบ เกิดปัญหาแล้วค่อยมาแก้มันก็อาจจะไม่ทันแต่ก็ยังดีกว่าที่จะเอาความทุกข์ของตัวเองไปยัดเยียดให้คนอื่นใช่ไหม ฉะนั้นคนที่เขาคิดลบเนี่ยนะคะในช่วงเวลาที่เขาเหมือนกับมีปัญหาอะไรบางสิ่งบางอย่างแล้วมันเหมือนกับมันหาทางออกไม่ได้อะ มันก็เหมือนกับว่าไปเจอคนที่แบบมีพลังงานดีๆหรือว่ามีความสุขมีความสมหวังมีความสมบูรณ์แบบกว่าเขาก็เกิด ความนะอิจฉาริษยาเกิดความอยากเอาชนะเกิดความอยากจะนะ โดดเด่นนะคะเหมือนกับมีความน้อยเนื้อต่ำใจในตัวเองว่าตัวเองเนี่ยไม่สามารถที่จะมีความสุขสมบูรณ์แบบได้ไงไปเจอคนที่เขาสมบูรณ์แบบแล้วก่อนหน้านี้นะคะเขาก็ลำบากมาก่อนเหมือนกันแต่ไม่คิดไม่เห็นตอนเขาสมบูรณ์แบบเนี่ยไปอิจฉาเขาแทนที่จะชื่นชมหรือว่ายินดีในช่วงเวลาที่เขาประสบความสำเร็จพ้นวิบากกรรมแล้วก็นะคะกลับไปคิด นะคะอิจฉาเขาไม่ชอบเขามันไม่ใช่แต่คนคนนี้เหมือนกับว่าเจอวิบากกรรม เจอปัญหาชีวิตเพราะเคยทำอะไรบางสิ่งบางอย่างเมื่อครั้งในอดีต ก็เจอนะคะก็จะเป็นเหมือนกับว่าการได้ชดใช้ นะในสิ่งที่เขาเคยทำไว้ในอดีตตอนนี้เวลานี้เขาน่าจะเข้าใจแล้วว่า สาเหตุปัจจัยต่างๆที่มันเกิดขึ้นกับเขาไม่ว่าจะเป็นปัญหาการงานการเงิน เพราะว่าเขาใช้ชีวิตนะคะไม่ระมัดระวัง และ ความคิดลบความ toxic ของคนคนนั้นมีผลต่อดวงชะตาชีวิตของเขา ไม่ว่าเขาจะไปพูดไปเล่านะคะไปบอกใครต่อใคร ว่าเขาเนี่ยเจอปัญหามาเจออุปสรรคเจอเวรกรรมเจอวิบากกรรมมาเนี่ยชีวิตเขาอดีตเนี่ยเคยมีความสุขนะ เคยมีความสำเร็จ แต่ตอนนี้เจอวิบากกรรมเนี่ยมันก็เลยลำบาก เคยทำเวรทำกรรมไว้แหละ แต่ก็คิดที่อยากจะเริ่มต้นใหม่นะคะ เหมือนสำนึกในบาปบุญคุณโทษแล้วแหละ แล้วก็จะเริ่มต้นใหม่นะคะ เหมือนยอมรับทุกสิ่งทุกอย่าง และจะทำให้ชีวิตของตัวเองเนี่ย เหมือนกับกลับมาพลิกฟื้น คืนชีพขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่งเมื่อชดใช้วิบากกรรมหมดสิ้นแล้ว นะคะ ก็เลยทำให้เหมือนกับตัวเขาเนี่ยอาจจะได้รับคำชี้แนะ แนวทางช่องทางโอกาส ถ้าหากเขาคิดอยากจะหลุดพ้นนะ แต่ถ้าเขายังจมปักอยู่กับปัญหา toxic ความเสียใจการโทษตัวเองนะคะ การไม่ลืมเรื่องราวอดีต เขาก็ไม่สามารถที่จะเริ่มต้นใหม่ได้ เพราะว่านะมัวที่แบบมองเหรียญมองปัญหา ก้มดูปัญหาตัวเอง ก้มดูเรื่องราวอดีตนะ รู้งี้ รู้งี้ รู้อย่างงี้นะ ฉันไม่น่าทำแบบนี้อะไรเงี้ย คือโทษนะคะ มันไม่สามารถจะย้อนเวลาอดีตนะ กลับไปแก้ไขบางเรื่องบางสิ่งบางอย่างได้ มีแต่พรุ่งนี้กับอนาคตที่จะเริ่มต้นใหม่นะคะ ฉะนั้นกว่าที่คนคนนี้ เขาจะได้ตื่นรู้ได้เห็น มันก็ทำให้เขาเสียเวลาการใช้ชีวิตไปโดยเปล่าประโยชน์นะคะ กว่าจะพลิกฟื้นขึ้นมาได้ ก็ขึ้นอยู่กับบุญภาวาสนาส่ง คนที่คิดลบ toxic กับคุณเนี่ยนะคะ เขาก็ส่องดูชีวิตของคุณอ่ะ เขาติดตามชีวิตของคุณผ่านช่องทางต่างๆ หรือว่าแม้กระทั่งคนที่เขาคิดไม่ดีทำไม่ดีกับคุณ เขาก็เหมือนกับคิดว่าตัวของคุณนะดูเป็นคนที่เหมือนกับชิลๆง่ายๆสบายๆกับปัญหาบางสิ่งบางอย่าง เหมือนกับเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว นะ ก็อาจจะทำให้คนคนนี้มีความรู้สึกว่าตัวของคุณเนี่ย เหมือนเจออุปสรรคนะปัญหามาเยอะแยะมากมาย กว่าที่จะเข้าใจกว่าที่จะเรียนรู้ กว่าที่จะหลุดพ้น นะคะ ก็คงจะต้องใช้ระยะเวลาในการทำใจ แต่รู้สึกว่าตัวของคุณคือเป็นคนที่น่าที่จะฟื้นเร็วอะ <laughs> นะคะ ก็เลยทำให้เหมือนกับว่าไม่ว่าคุณจะเจอปัญหาอะไรก็ตามนะตกงานเปลี่ยนงานย้ายงานออกงานทำธุรกิจการงานมีปัญหาเพื่อนสังคมไม่ดีนะคุณก็ไม่ได้สนใจคุณไม่ได้แคร์เพราะว่าท้ายที่สุดแล้ว นะคะ ทุกคนต่างก็มีชีวิตเป็นของตัวเอง ฉะนั้น นะทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำลงไปเนี่ยเราต้องเชื่อมั่นในความถูกต้องในความดีงามรีบเดินออกมาให้เร็วที่สุดนะคะ กับปัญหาบางสิ่งบางอย่างให้มันหลุดพ้นได้เร็วที่สุดแล้วก็ใช้ชีวิตให้มีความสุข แม้ปัญหาบางเรื่องมันอาจจะไม่ได้เหมือนกับคลี่คลายนะคะ ยังเป็นปมในใจอยู่แต่นะคะเราก็ต้องเดินออกมาใช่ไหม แล้วถ้ามัวแต่จมปักนะคะ ก็ไม่สามารถที่จะหลุดพ้นได้ นะฉะนั้นคนที่เขาคิดลบ เขาจะใช้ระยะเวลานาน กับการที่จะแก้ไข กับการที่จะทำใจยอมรับ กับการที่จะเหมือนกับว่าตื่นรู้หรือว่าเข้าใจ นะคะ แล้วก็จมปักอยู่กับอดีตนานพอสมควรนะพลังงานของคนที่คิดลบ toxic เนี่ยนะคะอาจจะทำให้กลายเป็นโรคซึมเศร้า เสียเวลากินยา เสียเวลารักษาสุขภาพจิต เสียเวลานะกว่าที่แบบคือเสียดายอ่ะคนที่มันเคยคาดหวัง นะ คนที่มันเคยอยากจะได้นะคะ หรือว่าคนที่เคยประสบความสำเร็จ คนที่เคยรวยนะ อยู่ดีๆก็ล้มละลาย อยู่ดีๆก็ผิดหวัง นะคะ แล้วก็ทำใจไม่ได้ นะ คือไม่ปล่อยวางอ่ะ ยึดติดอยู่กับทรัพย์สมบัติเงินทอง ยึดติดอยู่กับรูปร่างหน้าตา ยึดติดอยู่กับสิ่งเก่าๆเดิมๆ ยึดติดอยู่กับสังคมนะคะ ยึดติดอยู่กับเพื่อน ยึดติดอยู่กับขี้ปากชาวบ้าน ยึดติดอยู่กับสายตา คำพูด การดูถูกของคนอื่น มันก็เลยทำให้คนที่เขาคิดลบ toxic ไม่สามารถที่จะหลุดพ้นออกจากปัญหาเหล่านี้ได้ นี่คือพลังงานของคนที่คิดลบ แล้วก็ toxic หรือว่าทำ เวรทำกรรมนะคะไว้เยอะแยะมากมายกับการกระทำคำพูด นะกับคุณหรือแม้กระทั่งคนอื่นๆ นะคะเขาจะใช้ระยะเวลานานพอสมควรกับการที่จะตื่นรู้ หรือว่ากับการที่จะหลุดพ้นออกจากปัญหาความทุกข์ต่างๆนะคะ ฟังเพื่อเป็นไกด์นำทาง เป็นแนวทางขอบคุณทุกการติดตามค่ะ